สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพยูเครนได้ถอนทหารออกจากเมืองชาซิฟยาซึ่งจะเป็นการเปิดทางให้กองทัพรัสเซียสามารถเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ส่วนอื่นๆของยูเครนได้มากยิ่งขึ้นหลังจากที่พวกเขานั้นตกเป็นฝ่ายรับนะครับจากการรุกคืบอย่างหนักของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ดังกล่าว ทีมโฆษกของกองทัพยูเครนออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชาการได้ตัดสินใจถอนกำลังทหารจากบางพื้นที่ของเมืองชาซิฟยาในภูมิภาคโดเนตสก์ทางตะวันออกของยูเครนเพื่อรักษาชีวิตของกำลังทหารเอาไว้หลังจากที่สูญเสียฐานที่มั่นในพื้นที่ไปแล้วหลายจุดด้วยกันขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกมาเปิดเผยนะครับว่าทหารรัสเซียได้เข้าควบคุมเขตนอฟยี่ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของคลองซีเวสกี้โดเนตดอนบาสที่ไหลผ่านเมืองชาซิฟยาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมืองชาซิฟยาค่อนข้างมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์เนื่องจากตั้งอยู่บนพื้นที่สูงโดยการยึดเมืองแห่งนี้ไว้ได้จะทำให้กองทัพรัสเซียมีฐานที่มั่นสำหรับเคลื่อนกำลังต่อไปในพื้นที่ทิศตะวันตกเช่นเมืองครามาทอสและสลอฟยัน ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวว่าความล่าช้าในการส่งความช่วยเหลือจากสหรัฐมีส่วนทำให้กองทัพยูเครนนั้นประสบความยากลำบากโดยพบว่าขณะนี้กองพลของยูเครนมากถึง สิบสี่ กองพลมียุทโธปกรณ์ที่ไม่เพียงพอและไม่เหมาะสมสำหรับการสู้รบที่กำลังเกิดขึ้นกับทางด้านกองทัพรัสเซีย ในขณะที่กองทัพยูเครนยังเปิดเผยว่าพวกเขาต้องยิงสกัดโดรนถึง ยี่สิบเอ็ด ลำจากทั้งหมด ยี่สิบสอง ลำที่รัสเซียใช้ในการโจมตีพื้นที่ทั่วยูเครนโดยหัวหน้าเขตปกครองดนิโปรเปรตอฟเปิดเผยว่าการโจมตีด้วยโดรนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย เจ็ด คนด้วยกันและสร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนร้านค้ารวมถึงท่อส่งก๊าซความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นยังเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนว่าเวลานี้รัสเซียนั้นยังคงที่จะรุกคืบเข้าไปในหลายพื้นที่หลายเมืองของยูเครนนะครับโดยเฉพาะเนี่ยการเข้าไปยึดพื้นที่ต่างๆเอาไว้ให้ได้มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็เมืองสำคัญสำคัญอย่างชาซิฟยานั้นก็เป็นพื้นที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้รัสเซียนั้นเดินทัพต่อไปยังเมืองอื่นๆการถอยร่นของกองทัพยูเครนในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเสียพื้นที่ทางยุทธศาสตร์เพิ่มเติมให้กับรัสเซียอีกหนึ่งพื้นที่นั่นก็คือเมืองชาซิฟยาก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้พวกเขานั้นจะถอยร่นไปได้ขนาดไหนในขณะที่มีรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียนั้นก็ยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะยึดภูมิภาคโดเนตสก์และดอนบาสรวมถึงพื้นที่อื่นๆให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดซึ่งก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยออกมาบอกนะครับว่าสงครามจะสามารถหยุดยิงได้ในวันรุ่งขึ้นทันทีหากว่ายูเครนนั้นถอนกำลังทหารออกจากภูมิภาคที่ทางด้านรัสเซียยึดเอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นโดเนตสก์ลูฮานซาปอริเซียรวมถึงเคอร์ซอนนะครับซึ่งก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์นี้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นจะทำอย่างไรต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ